ฉันคือเพนกวินสีแดง
แล้วฉันก็คือเพนกวินสีเขียว แล้วฉันคือเพนกวินปุ๊กปิ๊ก
พวกเราคือเพนกวินสุดน่ารัก
แล้วทำไมปุ๊กปิ๊กถึงแนะนำตัวเป็นเพนกวินปุ๊กปิ๊กได้อะ
<laughs> เพราะฉะนั้นตอนนี้นะพวกเราเป็นเพนกวินไม่ว่าจะเป็นเพนกวินพี่ฝนเพนกวินพี่เอกแล้วก็เพนกวินปุ๊กปิ๊กอาศัยอยู่ที่ขั้วโลกเหนือใช่หรือเปล่า
ขั้วโลกใต้พี่ฝน
ฮะขั้วโลกใต้เหรอ
ใช่ใช่
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวถามเพื่อนดีกว่าว่าตกลงเพนกวินอยู่ขั้วโลกไหนแต่ก่อนอื่นนะทำไมน้ำแข็งที่เราอาศัยอยู่ตอนนี้ก็เล็กจังเลย
อากาศร้อนนะน้ำแข็งก็เลยละลายอ่ะ
น้ำแข็งละลายอย่างนั้นเหรอ
นี่ไงนี่ไงมาดูอะไรนี่ดีกว่า
ดูอะไรอย่างนั้นเหรอ
เราสามารถผลิตน้ำแข็งเองได้มั้งเนี่ยดูดิ
ผลิตน้ำแข็งเองได้งั้นก็ดีเลยบ้านเราจะได้กว้างขวางเพิ่มเติมขึ้นมานะ
อันนี้ไม่น่าจะอ่านว่าน้ำแข็งนะพี่เอกนะ
อันนี้อ่านว่าสโน
แปลว่าก้อนหิมะใช่เปล่า
ใช่นี่ไงจริงด้วยเหมือนกับว่าแผ่นน้ำแข็งบ้านเราขยายขึ้นมา
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พี่ฝนก็เปิดขึ้นมาให้หมดเลย
เปิดขึ้นมาให้หมดเลยนะ
มีก้อนหินด้วยนะดูดิ
ดีจังเลยดูเหมือนกับว่าประมาณนี้เราจะสามารถอัปเกรดบ้านของเราให้มีขนาดใหญ่ขึ้นได้ด้วยนะ
เปิดอันนี้เพิ่มด้วยอันเนี้ย
อันนี้คือสโน
เปิดเลย
เปิดเลยเปิดเลยมาแล้ว
นี่ไงเย็นขึ้นต้องเยอะ
สุดยอดไปเลยแผ่นน้ำแข็งของเราขยายเพิ่มเติมแต่เหมือนกับว่าพี่ฝนสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
มาดูอะไรตรงนี้แล้วพี่ฝนนี่เครื่องอะไรอ่ะ
นี่เครื่องอะไรอย่างนั้นเหรอ
น่าจะเป็นเครื่องเก็บเงินมั้ง
เครื่องเก็บเงินเหรอ
ลองเดินเข้าไปเก็บดูดิ
เดี๋ยวก่อนเราเป็นเพนกวินเรามีเครื่องเก็บเงินด้วยล่ะ
ในเกมนี่ต้องเก็บเงิน
เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราเก็บเงินแล้วพี่ฝนเจอปุ่มอะไรบางอย่างเป็นสีแดงด้วย
หมายความว่าไงอะพี่ฝน
นี่ไงปุ่มนี้พอเปิดขึ้นมาปั๊บว้าว เรามีอุปกรณ์ตกปลา
แล้วจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
นี่ไงเราสามารถจับปลากินเองได้
แต่ว่าเราเป็นเพนกวินนะเราไม่ต้องใช้อุปกรณ์ตกปลาแบบนี้สักหน่อย
จริงเหรอ
ใช่แล้วปกติก็โดดลงน้ำแล้วก็จับมากินได้เลย
นี่ไงงั้นหมายความว่าเราอาจจะต้องสร้างอะไรบางอย่างเพิ่มเติม
นั่นคืออะไร
นี่คือสะพาน
เข้าใจว่านั่นคือสะพานแต่บนสะพานมีปุ่มอะไรอยู่ด้วย
มีปลา
ไม่ใช่บนสะพานนั่นพี่ฝน
<laughs> เดี๋ยวก่อนแสดงว่าเราสามารถอยู่รอดบนเกาะน้ำแข็งนี่ได้แล้ว
ผมคือนักตกปลาเพนกวินสุดเท่ครับ
นักตกปลาเพนกวินมาอยู่บนเกาะพวกเราด้วยดีจังเลย
แล้วพี่ฝนทำอะไรอ่ะ
นี่ไงเราสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะขอบอก
ถ้าอย่างนั้นพี่ฝนจะให้เขาเป็นสีอะไรอ่ะ
สีน้ำเงินดีกว่า
ก็ดีเหมือนกันนะมีครบทุกสีเลยคราวนี้
อย่างเท่เลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีอาหารกินแล้วมีบ้านอยู่แล้วโอ้โหน้ำเย็นชื่นใจมากเลยละขอบอก
แล้วข้างบนมีปุ่มอะไรเพิ่มอีกเนี่ย
มีปุ่มหลายปุ่มเลยเพราะฉะนั้นนี่เลยน่าสนใจมาก
นั่นคือ
<laughs> เดี๋ยวนี่คือลาบ
ลาฟหรือว่าแพเหรอ
ใช่นี่คือแพ ดูเหมือนกับว่าเราสามารถ นั่งเรือนั่งแพอันนี้ออกไปด้านนอกได้ด้วยนะ
ฉันจะพายเองนะทุกคนไม่ต้องกังวล
เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊ก พี่เอกจะไปไหนอะ
ช่วยด้วย
ออกเดินทางไปไกลมากเลยนะ
ปุ๊กปิ๊กนายพายเรือยังไงเนี่ย
พายเรือไปไหนกันมา
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าออกไปนอกเขตน่านน้ำแล้วก็กลับมาแล้วเนี่ย
<laughs> ดูเหมือนกับว่าเราจะสามารถเปิดปุ่มอะไรบางอย่างได้อีกนะ
นี่เราขยายเกาะน้ำแข็งออกมาแล้วเหรอเนี่ย
ใช่เรามีเกาะใหม่
ทำไมมีต้นหญ้าด้วยล่ะ
นี่ไง แล้วก็มีต้นไม้แถมมีเพื่อนใหม่อีกหนึ่งคนด้วยนะ
อย่างเท่เลยพี่ฝนมีต้นไม้สีส้มๆนี่ต้นอะไรอ่ะ
นั่นจะเป็นต้นที่เขาสามารถผลัดใบได้หรือเปล่า
ต้นไม้ฤดูหนาวเหรอ
ใช่แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเจอเสาบ้าน
เสาบ้านจะมีไปทำไมอ่ะ
นี่ไงมีเคบินด้วย
หมายถึงกระท่อมอะนะ
ใช่มีกระท่อม แสดงว่าเราสามารถอาศัยอยู่ที่นี่ได้เป็นเพนกวินอยู่รอดแล้วพวกเรา
แล้วทำไมเราเป็นเพนกวินเราจะต้องมีบ้านด้วยเนี่ย
<laughs> มีประตูด้านในเหมือนกับว่าจะมีอะไรบางอย่างนะ
ลองเปิดดูเลยพี่ฝน
นี่ไง นี่คืออะไรอ่ะ
ตะเกียงเนี่ยนะ
มีตะเกียงเหรอ
เพนกวินต้องใช้ตะเกียงเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ดูท่าทางแล้วเราอาจจะต้องขยายเกาะของเราเพิ่มเติม
เปิดเลยเปิดเลย
นี่ไง มีระเบียง
เขาเรียกว่ารั้ว
มีรั้ว มีหน้าต่างวินโดว์
แล้วรั้วมีแค่นั้นมีไปทำไมเนี่ย
นี่ไงฝั่งนี้ก็จะมีเขตกั้นไม่ให้เราตกลงไปในน้ำ
นี่คืออะไรอ่ะ
นี่คืออะไรก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวก่อนเข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วหมายความว่า
นี่คือหลังคาบ้าน
หลังคาบ้านก็หลังคาบ้าน
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะเราอาจจะต้องขยายเกาะของเราเพื่อความอยู่รอดต่อไป
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนตกใจนั่นคืออะไร
นี่เครื่องบินไอพ่นเลยนะเนี่ย
เครื่องบินไอพ่นเลยเหรอ
เราเป็นเพนกวินแน่เหรอ
ใช่เราเป็นเพนกวินนักบินเพราะฉะนั้นนะไหนๆเราก็มีเครื่องบินไอพ่นแล้วเราขับเครื่องบินไปเกาะต่อไปกันดีกว่า
เกาะไหนเนี่ยพี่ฝน
เห็นก็บอกว่าที่นี่เขามีเกาะสำหรับคุณเพนกวินอาศัยอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะ
เขาให้สโนว์บอลเรามานะเนี่ย
ใช่เพราะฉะนั้นนี่เลยโจมตี
นี่ฉันจะจัดการทุกคนเอง
โจมตีโจมตีเลย
ฉันว่า เราร่วมมือกันดีกว่านะพี่เอกนะ
เดี๋ยวพี่ฝนจะไปแอบก่อน
ก็ดีเหมือนกันนะ
นี่ไงโจมต
เรามีป้อีมปราการแล้วปุ๊กปิ๊กจัดการพี่ฝนเลย
มีป้อมปราการไม่ช่วยอะไรเพราะฉะนั้นตอนนี้นี่เลยโจมตี
นี่แน่นี่แน่ฉันก็มีนี่เห็นเปล่า
ดูท่าทางน่าจะไม่ไหวแล้วสู้เขาไม่ได้
แล้วจะไปไหนกันต่อเนี่ย
<laughs> ไปในเมืองดีกว่าพวกปิ๊กนายเจออะไรเหรอ
ข้างหน้านั่นอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
อาหารนี่นาอร่อย
มีอาหารเหรอ
ก็อาหารนะดิพี่ฝน
อาหารอร่อยหรือเปล่า
ใช่ได้อร่อยดีนะ
<laughs> อร่อยจริงเหรอ
ก็อร่อยดีนะพี่ฝน
เราต้องลองกินดูนี่เป็นขนมเค้กด้วย รสชาติดีแล้วที่สำคัญในเมืองนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย
ลานสเก็ตอะนะ
สเก็ตน้ำแข็งนี่ไงนี่ไง
ทำไมวิ่งไม่ไปเลยอ่ะ
<laughs> เราทำไมจะต้องใส่รองเท้าสเก็ตด้วยล่ะ
ก็เราเป็นเพนกวินไม่ใช่เหรอ
เราเป็นเพนกวินไม่ต้องใส่รองเท้าสเก็ตก็ได้นะ
แต่เขาเขียนเอาไว้อะว่าเข้าลานสเก็ตจะต้องใส่รองเท้าสเก็ตน้ำแข็ง
โอ้นี่ไงเราเจอเพื่อนเพนกวินคนอื่นแล้วนี่สนุกจังเลย
ควบคุมไม่อยู่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทุกคน ฝั่งนี้พี่ฝนเหมือนกับว่าเจอร้านอาหารนะ
ร้านไหนอะพี่ฝน
นั่นไงร้านพิซซ่า
จริงด้วยตรงนั้นมีร้านพิซซ่าออกไปยังไงเนี่ย
เพราะฉะนั้นอย่ารอช้ามาเร็วเข้าพวกเราไปกินพิซซ่าดีกว่า
จะไปกินพิซซ่ากันเหรอ
ใช่ไปกินพิซซ่าดีกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่ไงประตูทางออกเจอแล้ว
ระวังชนเพื่อนนะ
นี่ไง ทางออก
นั่นร้านอะไรอยู่ข้างหน้านั่นน่ะ
นั่นอควาเรียมนี่นะ
มีอควาเรียมด้วยเหรอ
สุดยอดไปเลยอะไรปุ๊กปิ๊ก
ฮะ
ปุ๊กปิ๊กหยุดก่อน
มีอะไรอ่ะ
นายมีพิซซ่าได้ไงอ่ะ
ก็มีต้องนานแล้วอ่ะ
มีพิซซ่ามาจากไหนอ่ะ
มีพิซซ่ามาจากเมนูข้างล่างเลยพี่ฝน
มีเมนูด้วยเหรอ
มีเมนูให้เปิดขึ้นมาได้น่ะ
มีเมนูสั่งพิซซ่าด้วยดีจังเลยแล้วนั่นพี่เอกมีแฮมเบอร์เกอร์ตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
ก็มีเมนูแฮมเบอร์เกอร์เหมือนกันนี่นา
ว้าวสุดยอดไปเลยนี่ไงพี่ฝนเจอเมนูสั่งพิซซ่าแล้ว
นั่นแหละแล้วก็สามารถกดใช้งานได้เลยนะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีพิซซ่ามาเสิร์ฟแล้วจ้า รสชาติดีเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวถ้าดีใจก่อนถ้าดีใจ
มีดีใจมีร้องไห้มีหมดเลยเนี่ย
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวขอดีใจก่อนแน่แน่ถ้าดีใจน่ารักจังเลย
แล้วจะไปเที่ยวที่ไหนต่อเนี่ยฮะ
เอาเดี๋ยวก่อนลืมไปซะสนิทเลยนี่ไงอควาเรียมด้านหลังอ่ะ
ไม่ไปร้านพิซซ่าแล้วจะไปร้านอควาเรียมเหรอ
ใช่ไปอควาเรียมก่อนเมื่อกี้กินพิซซ่าไปบ้างแล้วไง
ในอควาเรียมที่นี่จะมีอะไรมั่งเนี่ย
น่าสนใจจังเลย นี่ไงในอควาเรียมก็จะต้องมีป่า
มีตู้ปลาใหญ่มากๆเลยนะ
มีฉลามหรือเปล่า
ยังไม่เห็นน่ะ
จะต้องมีฉลามอย่างแน่นอนเลยพวกเรา
พี่เอกเจอปลาสีทองอยู่
นี่ไง นี่ปลาสีม่วง
ไม่ใช่เป็นปลาเรืองแสงสีทองอ่ะ
นี่ปลาสีเขียว
ไปไหนแล้วเมื่อกี้เขายังว่ายน้ำอยู่เลยอ่ะ
นี่ปลานกแก้วแน่นอนแหละ
ไหนปลานกแก้ว
ปลาสีเขียวไงปลานกแก้ว
ใช่เหรอ
นี่ไงนี่ก็มีเหมือนกัน
เมื่อกี้เจอปลาสีทองอยู่นะเรืองแสงอ่ะ
พวกปิ๊กนายเจอฉลามหรือเปล่า
ยังไม่เจอเลย
ยังไม่เจอฉลามเหรอ
ปลาหมึกก็ยังไม่เจอ
เดี๋ยวก่อนนะนี่เพื่อนเราบอกว่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เมืองเพนกวินนะครับ ใครนอนหลับ
ฉันนอนเองฉันว่าง
<laughs> มาทางนี้แล้วเข้าฉันว่าฉันจะไปกินพิซซ่าแล้วล่ะ
เอ้าเรามีเมนูพิซซ่าแล้วทำไมยังต้องไปร้านพิซซ่า
ก็ไปที่ร้านก่อนไงว่าเขามีเมนูอื่นอะไรให้เรากินบ้างอ่ะ
นี่ไงร้านพิซซ่าพี่ฝน
เจอแล้วร้านพิซซ่าแสนอร่อยประจำเมือง
สวัสดีครับรับอะไรดีครับผม
พวกเราอยากกินพิซซ่านะคะ
เชิญนั่งที่เก้าอี้แล้วก็สั่งได้เลยนะครับ
ว้าวเก้าอี้สวยจังเลยมีพิซซ่าถาดใหญ่ด้วยปุ๊กปิ๊กนายไปไหนอ่ะ
มานั่งตรงนั้นนะตรงเคาน์เตอร์
มานั่งเคาน์เตอร์เหรอ
เคาน์เตอร์ทั้งหน้านั้นนั่งได้ด้วยนะ
เคาน์เตอร์อ๋อนี่ไงฉันเจอแล้ว นี่ เราสามารถสั่งพิซซ่ามานั่งกินที่นี่ได้ด้วยแหละ
สวัสดีครับสั่งพิซซ่าหน่อยครับ
ได้เลยครับผมพิซซ่าสั่งใหม่ๆได้เลยนะครับอบร้อนๆเลยครับ
กินแฮมเบอร์เกอร์รอไปก่อนแล้วกัน
รสชาติดีมากเลยพิซซ่าอร่อย
งำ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 
หลังจากนี้เราจะไปเที่ยวเล่นที่อื่นกันต่อดีกว่านะ
จะไปไหนอะพี่ฝน
ไม่แน่ใจเหมือนกันจะต้องไปดูในเมืองเพนกวินก่อน
ถ้าอย่างนั้นเราก็ออกไปจากที่นี่แล้วก็เข้าไปในเมืองกันดีกว่า
ขอบคุณมากเลยนะคะพิซซ่าอร่อยมากค่ะ
ทางนี้เร็วทุกคน
นายเจออะไรเหรอปุ๊กปิ๊ก
ข้างหน้านั้นเลี้ยวตามฉันมาเร็วเข้า
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปฉันคิดว่าฉันเจอร้านอะไรบางอย่างน่าสนใจฝั่งนี้
ไปไหนอีกแล้วเนี่ย
<laughs> นี่หลังจากที่เรากินพิซซ่าแล้วเราอาจจะต้องอยากกินขนมอย่างแน่นอนแหละ
ประตูทางเข้าอยู่ทางนี้
พี่ฝนมีความคิดแล้ว
มีความคิดอะไรอีกแล้วพี่ฝน
กินไอศครีมดีกว่า
หา
ไอศครีมไง
ในร้านนี่เขาขายไอศครีมด้วยเหรอ
ใช่เขาจะต้องขายไอศครีมอย่างแน่นอนว้าว หน้าตาร้านนี้สวยจังเลย
ทางนี้พี่ฝนนั่นไง
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับลูกค้าเพนกวินทุกคนนะครับที่นี่ขายไอศครีมอร่อยอร่อยหลายรสชาติเลยนะครับ
ขอไอศครีมรสช็อกโกแลต3ถ้วยครับ
ไอศครีมรสช็อกโกแลต3ถ้วยครับ
อ๋อไอติมรสปลาทู
ไอติมรสปลาทูครับ ขอไอศครีมรสสตรอเบอรี่แล้วก็วานิลาแล้วก็ rainbow ด้วยค่ะ
พี่ฝนกินทั้งหมดกี่ชิ้นเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำไงดีเขากำลังจะบอกอะไรเราบางอย่างนะ
นั่นน่ะดิทำไมถึงไม่ตักไอศครีมให้เราสักทีอะครับ
คือว่าไอศครีมรับแล้วเรียบร้อยแต่ว่าคุณลูกค้าจะต้องไปรับที่เมืองอื่นก่อนนะครับ
หา
ไอศครีมเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าลูกค้าจะต้องไปรับเองครับ
แล้วทำไมไม่ตักให้เลยล่ะครับเนี่ย
ตักไม่ได้ครับไอศครีมที่เมืองเราเนี่ยนะครับชิ้นใหญ่มากเลยครับ
นั่นไงฉันก็ว่าแล้วไม่ค่อยมีคนอยู่ในร้านเท่าไหร่
ทางด้านเลยครับทางด้านเลยครับที่หน้าประตูร้านนะครับเราสามารถรับไอศครีมได้เลยครับ
หน้าประตูร้านเจอเพนกวินนะพี่ฝน
นี่ไงเขาบอกว่าให้เราไปรับไอศครีมที่นี่นะ
ไหนอ่ะ
นี่ไงที่นี่ไงกดไปได้เลย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เดี๋ยวก่อน เราวาร์ปมาที่ไหนเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ตอนนี้เราน่าจะต้องคอยรับไอศครีมจากด้านบนน่ะ
รับไอศครีมจากข้างบนอย่างนั้นเหรอ
จริงด้วยมีไอศครีมตกลงมาเต็มท้องฟ้าเลย
เดี๋ยวก่อนนี่ไอศครีมรสสตรอเบอรี่พี่ฝนรับไม่ทัน
ไอศครีมรสอะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเราสั่งรสชาติอะไรไปมั่งอ่ะ
พี่เอกได้เรนโบว์มา1อันน่ะ
พี่ฝนได้รสมะม่วงมา
ฉันได้รสมะนาวแล้วก็สตรอเบอรี่
นี่มีรสช็อกโกแลตมีอะไรบางอย่างนอกจากไอศครีมด้วยนะพวกเรา
ระวังทุกคนพี่เอกเจอถุงขยะก็มี
แย่แล้วแย่แล้วทำไงดีพี่ฝนได้ไอศครีมแค่2รสชาติเอง
เมื่อกี้มีอะไรหล่นมาใส่พี่เอกตัวใสไปเลยอ่ะ
จริงเหรอ
นี่ไงดูดิ
แย่แล้วแบบนี้เราจะต้องรับไอศครีมให้ได้เยอะๆนะเดี๋ยวกินไม่อิ่ม
<laughs> ทำไมรสชาติที่สั่งไม่ได้ได้รสชาติอื่นมา
เพราะฉะนั้นเราจะต้องรับไอศครีมกันเองสนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย
คุณเจ้าของร้านเขาบอกว่าให้ไปวิ่งรับกันเอาเองอยากได้รสไหนก็วิ่งรับกันเข้าไปเลย
สุดยอดเลยพวกวิกทำไมนายรับไอศครีมได้เยอะจังอ่ะ
ฉันไม่รู้ฉันเจอไหนหล่นฉันเก็บหมด
โอ้โหนายนี่เก่งจังเลยแต่จะว่าไปไอศครีมที่เมืองนี้อร่อยมากๆเลยนะ
ก็ดีเหมือนกันนะแล้วนี่อยู่ที่ไหนเนี่ย
ดูเหมือนกับว่าเราจะเข้าแข่งขันอะไรบางอย่าง
ฮะ
เข้าแข่งขันไง
แล้วข้างหน้านั่นอะไรอ่ะ
<laughs> นี่คือการแข่งขันสโนว์บอร์ดหรือเปล่า
พี่เอกหลบดีๆ
ระวังให้ดีนะทุกคนตอนนี้เรากำลังเข้าแข่งขันแล้วก็จะต้องหลบสิ่งกีดขวางด้วย
โอ้โหไปไม่ทันเพื่อนเลยอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นนะวันนี้เราสามารถเป็นเพนกวินสร้างบ้านแล้วก็อยู่อาศัยที่ขั้วโลกเหนือได้สำเร็จแล้วล่ะ
ขั้วโลกเหนือที่ไหนขั้วโลกใต้ต่างหาก
ขั้วโลกใต้เหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โห นายนี่เก่งมากเลยแบบนี้ฉันจะต้องไปอ่านหนังสือสารคดีบ้างแล้วล่ะ